สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยนุช ดวงมาลา พยาบาลวิชาชีพประจำห้องเด็กอ่อน จะมาให้คำแนะนำในการดูแลและทำความสะอาดสะดือนะคะ โดยธรรมชาติสะดือของลูกน้อยจะได้รับการดูแลจากกุมารแพทย์ โดยการทำความสะอาดและตัดสายสะดือให้เหลือประมาณ 1-1.5 นิ้ว หลังจากนั้นค่ะ สะดือจะค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆ และหลุดไปได้เอง โดยส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณ 1-4 สัปดาห์หลังคลอด ทั้งนั้นทั้งนี้คุณแม่อย่าละเลยการสังเกตอาการปกติและอาการผิดปกติของสะดือนะคะ สะดือปกติของลูกน้อย สะดือจะสะอาด แห้ง ไม่มีกลิ่นเหม็น โดยทางนี้จะได้รับการดูแลได้อย่างเหมาะสม สะดือจะไม่มีกลิ่นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสะดือเกิดการอักเสบ ติดเชื้อ ผิวหนังบริเวณรอบสะดือจะบวม แดง หรือหากเป็นมากอาจจะมีหนองร่วมด้วย แนะนำให้คุณแม่รีบพาลูกน้อยมาพบกุมารแพทย์โดยด่วนค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการเช็ดทำความสะอาดสะดือมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สำลีก้อนที่ผ่านการฆ่าเชื้อ 2. ไม้พันสำลีที่ผ่านการฆ่าเชื้อ 3. แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% ซึ่งทางโรงพยาบาลจะให้คุณแม่กลับบ้านไปคนละ1ขวดค่ะ สำหรับอุปกรณ์จะมีเพียงเท่านี้ ต่อไปพยาบาลจะพาคุณแม่ไปชมภาพสาธิตการทำความสะอาดสะดือกันค่ะ 1. ล้างมือด้วยน้ำสบู่และเช็ดมือให้แห้ง หลังจากเราล้างมือเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเริ่มสู่ขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดสะดือ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการเช็ดทำความสะอาดสะดือ แนะนำให้คุณแม่มีผู้ช่วยจับ เพราะระหว่างเช็ดสะดือ ทารกอาจจะถีบแขนหรือมือของคุณแม่ทำให้ไม่สะดวกในการเช็ดค่ะ เริ่มต้นขั้นที่ 1 ผู้ช่วยจับประคองขาไว้ทั้งสองข้าง อย่าให้ทารกสามารถถีบขาได้ ขั้นที่ 2 ใช้มือจับปลายของสะดือดึงขึ้นในแนวตั้งเอียงซ้าย เอียงขวา ด้านหน้า ด้านหลัง เพื่อให้เช็ดได้ถึงโคนสะดือทั้ง 360 องศา โดยไม่ต้องดึง คุณแม่สามารถจับสายสะดือได้โดยไม่ต้องกลัวทารกเจ็บ เพราะตรงสายสะดือนี้ไม่มีเส้นประสาทรับความเจ็บปวดมาเลี้ยง ใช้สำลีที่ผ่านการฆ่าเชื้อ ชุบแอลกอฮอล์ 70% บีบให้หมาดๆเช็ดวนรอบโคนสะดือ หมุนวนไปรอบๆ โดยเน้นบริเวณร่องโคนสะดือที่มีคราบสกปรก เมื่อคุณแม่เห็นว่าสำลีมีคราบสกปรก ให้เปลี่ยนสำลีก้อนใหม่ เช็ดจนกว่าไม่มีคราบติดสำลีออกมา ในกรณีที่ร่องสะดือเล็ก จนสำลีก้อนเช็ดไม่ถึงด้านใน ใช้ไม้พันสำลีชุบแอลกอฮอล์หมาดๆ เช็ดตามร่องของสะดืออีกครั้ง จนคราบหมดครบทั้ง 360 องศา หลังจากไม่มีคราบติดไม้พันสำลีออกมาแล้ว ใช้สำลีก้อนที่ผ่านการฆ่าเชื้อชุบกับแอลกอฮอล์ 70% พอหมาดๆ บีบเอาน้ำออก เช็ดวนผิวหนัง เริ่มเช็ดจากบริเวณใกล้สะดือวนออกมาด้านนอกไม่ซ้ำรอยเดิม เพียงเท่านี้ก็จะครบในขั้นตอนของการเช็ดทำความสะอาดสะดือแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนในการเช็ดทำความสะอาดสะดือจะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ยกเว้นในช่วงที่สะดือของลูกน้อยใกล้หลุด อาจจะมีเลือดซึมออกมาบริเวณขอบของสะดือ แนะนำให้คุณแม่ใช้สำลีแห้งที่ผ่านการฆ่าเชื้อ กดเอาไว้บริเวณที่เลือดซึม หลังจากนั้นเลือดจะหยุดไปเอง ถ้าเลือดไม่หยุดจริงๆ แนะนำให้คุณแม่พาน้องมาโรงพยาบาลนะคะ สะดือของลูกน้อยในช่วง 15 วันแรก ต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษจากคุณแม่นะคะ เพราะถ้าเกิดคุณแม่ไม่กล้าเช็ดถึงโคนสะดือ เพราะกลัวหนูจะเจ็บ จะทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณสะดือได้ ทนลูกร้องแค่ 1-2 นาที ดีกว่าให้สะดือเน่าทั้งวันนะคะ